ปลาร้าแม่ติ๋วปลาร้าอินเตอร์ อาหารพื้นบ้านสู่ภัตตาคารโลก ค่ะก็เป็นที่รู้จักที่ทราบกันดีนะคะว่า ครัวอีสานบ้านเราไม่แพ้ใครในโลกนะคะ อาหารที่ขึ้นชื่อลือชาที่ทุกบ้านจะต้องมีก็คือปลาร้าบองค่ะ ที่นี่นะคะ ชุมชนหนองบัวค่ะ ของเรามีแหล่งที่จะจำหน่ายให้กับพี่น้องทั่วทั่วทั่วโลกเลยนะคะ ทั่วประเทศของเรา อาหารอีสาน นำการสู่ภัตตาคาร สุดยอดของชุมชนหนองบัวของเราค่ะปลาร้าบองนะคะ